ค่ะพี่ๆเพื่อนๆนะคะลูกดวงที่น่ารักทุกๆคน วันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะในหัวข้อที่ว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าเขาเนี่ยอยากอยู่ด้วยกันไปนานๆกับคุณ เราจะมาดูนะคะว่าเพราะอะไรเขาถึงอยากอยู่กับคุณไปนานๆและเขามีอะไรความในใจอะไรที่อยากจะบอกคุณนะคะคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะอย่าซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยใครสนใจสมัครสมาชิกนะมี50บาท80บาทและ100บาทสมัครแล้วก็แคปหลักฐานมาดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะคะ แล้วก็ใครนะคะจะฝากถวายดอกบัวนะคะให้พระแม่ลักษมีถวายวันที่23กันยายนนี้นะคะทักทางไลน์ได้เลยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาดูเหตุผลก่อนว่าทำไมเขาถึงอยากอยู่กับคุณไปนานๆ เพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะตอนนี้หรือมันผ่านช่วงนะคะการห่างกันมาพอสมควรแล้วพอห่างกันเนี่ยเขาอาจจะคิดอะไรหลายๆอย่างได้ทบทวนนะคะได้ทบทวนแล้วเขาก็รู้สึกว่าก็คุณก็เหมือนบ้านหลังนึงคุณก็เหมือนคนในครอบครัวนะคะ แล้วยังไงต่อ เขารู้สึกว่าคุณอะเป็นแสงสว่างในชีวิตของเขาทำให้เขามีความสุขทำให้เขาสดใสทำให้เขาได้แรงบันดาลใจนะคะหรือมีพลังคุณเป็นเหมือนแสงสว่างในชีวิตของเขาเลยแล้วคุณก็เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่า มัน ดูไปในทิศทางที่ดีดูที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ด้วยดีคุยกันแล้วเข้าใจคุยแล้วมีความสุขแล้วก็อยากจะคุยกันไปเรื่อยๆอยากจะสื่อสารกันไปเรื่อยๆอยากจะคบกันไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยคือเหตุผลที่ว่าทำไมเขาอยากจะอยู่กับคุณไปนานๆเรามาดูว่า แล้วสิ่งที่คุณจะต้องเจอหรือจะต้องรับมือนะคะกับความสัมพันธ์เนี้ยในอนาคตถ้าคุณจะอยู่ด้วยกันไปนานๆเนี่ยคืออะไร สิ่งที่ต้องเจอก็คือความมั่นคงนะคะความมั่นคงในที่นี้คือให้คุณนิ่งไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรกันถ้าเขาร้อนให้คุณเย็นนะคะแต่ถ้าเขาเย็นเนี่ย คุณก็ ถ้าเขาเย็นเย็นแบบเย็นเกินบางทีคุณอาจจะต้องมีการคุยกันแบบตรงไปตรงมาเพื่อแก้ไขปัญหาไม่ใช่ให้คุณไปเย็นคู่กันนะเย็นในที่เนี้ยเย็นคู่มันก็ดีแต่ต้องดูด้วยว่าไอเย็นน่ะมันเย็นแบบไหนถ้าเย็นแบบว่าเป็นเย็นชาไปเลยอ่ะไม่แนะนำนะคะ แล้วก็ระวังสิ่งที่คุณจะควรระวังคือระวังคำพูดนะคะหรือถ้าเขาพูดอย่างที่บอกว่าถ้าเขาเป็นคนใจร้อนพูดแรงพูดตรงปากไม่ค่อยดีหรืออะไรก็ตามเนี่ยหรืออารมณ์เสียง่ายหงุดหงิดง่ายให้คุณนิ่งนะคะให้คุณมีสติที่สุดมีสติกับเขานะคะเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันไปต่อได้นะคะแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้กัน ไม่ต้องรีบการที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะคุณจะต้องค่อยๆเรียนรู้กันไม่ต้องไปรีบร้อนทำไมเขายังไม่ชัดเจน ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะชัดเจนอยู่ในตัวมันก็ได้ถ้าคุณค่อยๆมองค่อยๆดู ค่อยๆเรียนรู้กันไปแต่ไม่ได้แปลว่าเรียนรู้กันไปแล้วจะทนอยู่ในสถานการณ์ที่มันคลุมเครือนะ คุณดูที่การกระทำของเขาถ้าการกระทำของเขามันชัดเจนแต่อาจจะยังไม่ได้แบบว่าตกลงกันเป็นกิจจลักษณะอะไรก็ตามค่อยๆดูการกระทำของเขาหรือถ้าเขาพูดแล้วนะคะ ถ้าเขาพูดแล้วแล้วก็ ค่อยๆทำให้คุณเห็นน่ะให้คุณมั่นใจนะว่าอันนี้คือเขาพูดจริงนะคะไม่ต้องไปร้อนนะคะ ค่อยๆเรียนรู้แล้วค่อยๆสร้าง แล้วค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันไป แล้วก็เขาบอกว่าให้ใช้เหตุและผลเยอะๆในความสัมพันธ์เพราะว่าการที่เราจะเรียนรู้ใครสักคนหนึ่งอะถ้าเราใช้แต่อารมณ์อะมันจะไปด้วยกันไม่ได้นะคะรู้จักมีสิ่งของเล็กๆน้อยๆหรือความชื่นใจเล็กๆน้อยๆให้เขาบ้างเช่นคำชื่นชมหรือมีของขวัญน่ารักน่ารักของทำมือก็ได้ดอกไม้ขนมหรือแม้แต่รอยยิ้มหรือกำลังใจก็ตามนะคะ รอยยิ้มของคุณเนี่ยแหละที่มันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะมันอยู่ด้วยกันได้นาน คุณลองคิดดูคนเราเหนื่อยงานมาเจอหน้าแฟนเจอหน้าคนรักหรือเจอหน้าคนคุยบึ้งตึงอ่ะ เขาจะรู้สึกหดหู่ปะในวันนั้นอ่ะ คือแต่ถ้าสมมติว่าคุณแบบเขากลับบ้านมาเขาเจอคุณเขาคุยกับคุณแล้วเขาได้รอยยิ้มกลับไปมันก็มีพลังในการที่จะสู้ต่อถูกไหมมันก็รู้สึกว่าเอ้ยโชคดีจังเลยที่ฉันมีคนคนนี้อยู่เคียงข้างนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความในใจที่เขาอยากบอกคุณดูว่าเขาอยากบอกอะไร เขาอยากจะบอกคุณว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือการได้พบเธอนะ แล้วก็ เนี่ยถ้าสมมติคุณไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดอ่ะเขาก็คงไม่อยากจะ อยู่กับคุณไปนานๆหรอกเนาะถูกไหมแสดงว่าคุณก็คือสิ่งที่ดีที่สุดจริงๆแล้วก็คุณและคุณคนเดียวเท่านั้นเขาไม่ได้รู้สึกแบบนี้กับใครนะ เขารู้สึกแค่กับคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะชื่นใจได้นะคะคุณดีใจคุณดีใจเถอะนะคะไม่ต้องไปคิดมากให้รู้ว่าเนี่ยเขาเลือกคุณเพราะว่าคุณคือคุณจริงๆไม่ได้เลือกคุณเพราะว่าอยากมาให้มาแทนที่ใครหรือทดแทนใครนะคะ ประมาณนั้นขออีกหนึ่งใบนะ รักแท้ เขาอยากจะบอกคุณว่าคุณน่ะคือรักแท้ของเขา เขาอ่ะชื่นใจหรือชื่นชอบในความเป็นคุณ แล้วเขารู้สึกว่าเนี่ยเขาเจอและรักแท้ที่เขาตามหา คุณคือคนคนนั้นนะคะ กว่าเขาจะหาคุณเจอ หรือมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ที่จะเจอคนที่เป็นรักแท้ขนาดนี้ ให้คุณดีใจและภูมิใจนะคะ ว่าเนี่ย การเจอกันมันไม่ได้ง่าย การจะมารักกันมันก็ไม่ได้ง่ายนะคะ แต่เขาอะรู้สึกว่าเขาดีใจนะที่ได้เจอคุณ เดี๋ยวขอดูนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเพิ่มเติมอีกนะคะ คุณรู้ไหมตอนนี้ต่อให้คุณพยายามจะหนีจากความสัมพันธ์หรือหนีจากเขาเนี่ย เขาไม่มีทางปล่อยคุณไปไหนแน่นอนนะคะ คุณต้องเจอเขาแหละ ไปไหนเขาก็จะพกคุณไปหรือจะพาคุณไปด้วย เพราะเขาเนี่ยมีคำว่าอยากมีครอบครัวกับคุณน่ะ หรือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากได้รับอิสระนะ เขาก็จะปล่อยให้คุณทำอะไรได้เต็มที่เลย แต่ก็ยังอยู่ในสายตาเขา แต่เขาจะไม่ได้พยายามห้ามในสิ่งที่คุณอยากทำ เพราะเขาอะ รักนะคะในสิ่งที่คุณเป็น ขออีกหนึ่งใบ เนี่ย ถ้าที่ผ่านมาเขาเคยทำให้คุณเสียใจหรือผิดหวังนะ ต่อจากเนี้ยคุณจะไม่ได้รับสิ่งเหล่านั้นจากเขาอีก ความที่เคยเย็นชาหรือเคยทำให้คุณเสียใจ เขาจะไม่ทำ แต่เขาจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นทนุถนอมคุณแทน เพราะว่าอะไร เพราะเขาอยากอยู่กับคุณไปนานๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูธาตุหรือราศีของคุณหรือว่าเขากันนะคะ ราศีกรกฎค่ะ ราศีกัน และราศีกุมค่ะ ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครอยากสมัครสมาชิกนะ มี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาท สมัครแล้วก็แคปหลักฐานมาดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะคะ หรือใครจะกดคำว่า Super Thanks หรือว่าขอบคุณอยู่ใต้คลิปด้านล่างข้างๆปุ่มแชร์ หรือใครอยากจะทักส่วนตัวนะคะสำหรับค่าน้ำชากาแฟนะคะก็สามารถทักได้ หรือใครอยากจะร่วมบุญต่างๆ รวมถึงใครอยากจะฝากนะคะ ถวายดอกบัว ให้พระแม่ลักษมีนะ ก็สามารถทักมาทางไลน์ได้เลย จริงๆการมาเข้ามาดูคลิปนะคะ หรือแม้กระทั่งดูดวงส่วนตัวก็ตามนะคะคุณก็ได้เป็นการสะสมบุญร่วมกันอยู่แล้ว เพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งก็มีการหักไปทำบุญตามวาระต่างๆอยู่แล้วนะคะ ซึ่งขอบพระคุณมากแล้วก็หวังว่าจะสนับสนุนนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ